เครื่องบินมิกยี่สิบเก้าใช่ไหมที่เข้ามาล้ำแดนจาก
ฮะ
พม่า ก็ปรากฏว่า ฝ่ายไทยแก้ตัวให้หมด เราก็ยังไม่เห็น formal apology จากทาง รัฐบาลพม่าเลย ผมอยากให้มองสองมุม มุมหนึ่งเนี่ย ก็คือเรื่องของ การที่ เขาใช้ระเบิดเนี่ยถล่ม คนของเขา คนชาติเขาเนี่ย ใช้เครื่องบินรบถล่มเนี่ย ซึ่งมันผิดหลัก สหประชาชาติอย่างแรง นะครับผิดหลักเลยแล้วก็ผิดหลักมนุษยธรรม ผิดมันเป็นคือเรียกว่ามัน มันเป็น ต้องขึ้นศาลโลกอะว่าไงดีกว่า
อืม อืม
นะฮะอันนี้ข้อที่หนึ่งเนี่ยมันแย่ละซึ่งเราไม่ควรละ เราไม่ควรที่จะต้องไปปกป้องหรืออะไรต้องต้องต่อว่า นะครับแล้วเห็นว่าได้มีกระสุนกาดมาโดนชาวบ้านโดนรถชาวบ้านอะไรด้วยนะเด็กต้องวิ่งหลบภัยกันอุตลุด
ฮะ
อันเนี้ย อันที่สองก็คือมองในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ มันเป็นเรื่องมารยาท ที่ หลักการของการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยกระทรวงต่างประเทศต้องเรียกทูตมาประท้วงอย่างเป็นทางการ ว่าที่ทำนี้ไม่ถูกต้อง จนรัฐบาลเขาออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกัน เนี่ยตอนที่ผม ผมผม เป็นนายกแล้วก็แก้ปัญหา ที่ทางประชาชนเขมรไปเผาสถานทูตไทย
กัมพูชา
วันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าผมกับท่านฮุนเซนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมากกว่าคุณประยุทธ์กับ หมอเมียนออนไลน์
อืม
อืม
ผมเชื่อว่า ผมสนิทสนมกันมากกว่า แต่ในเมื่อเรื่องของระหว่างประเทศเนี่ย เพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อน แต่เราก็ต้องคุยกัน ผมก็โทรหาท่านฮุนเซน ว่าท่านช่วยจัดการหน่อยเถอะ มันถ้าปกป้องสถานทูตไม่ได้เนี่ย ผมเราเสียหายนะเราต้องเราต้องประท้วงเราต้องทำสักอย่าง แล้วก็ประชาชนเราไม่ปลอดภัยแน่นอนเพราะเล่นประท้วงกันนี้จะทำร้ายประชาชนเรา ผมต้องขนประชาชนกลับนะถ้าถ้าดูแลประชาชนผมได้ไม่มีปัญหาไม่เป็นไรบอกกันให้รู้เรื่องถ้าไม่ได้ถ้าไม่กล้ารับรองเนี่ยพรุ่งนี้เช้าผมส่งเครื่องบินพร้อมคอมมานโดไปรับคนของผมกลับเพราะไม่งั้นถ้าคนผมตายผมเดือดร้อนนะ ก็อธิบายแบบเพื่อนฝูงนี่แหละ โทรศัพท์ไปคุยกันอย่างเพื่อนฝูงจบ แล้วผมก็ดำเนินการเป็นขั้นตอนไปโดยที่ไม่ได้เซอร์ไพรส์เขาเขารู้เรื่องเราบอกให้เขารู้ว่าเราจำเป็นต้องทำนี้นะ เพราะเรามาจากการเลือกตั้ง ถ้าเราไม่ดูแล้วก็เราต้องเป็นผู้นำที่ต้องรักษาชีวิตประชาชนเขาก็เข้าใจ เขาเข้าใจอย่างวันนี้เหมือนกันเพื่อนยังไงเนี่ยเพื่อนต้องออกมาแสดงความเสียใจ ไม่ใช่ไม่ต้องมาขอโทษ ไม่ใช่อยู่ๆว่า เออรักษาแก้ให้เขาเรียบร้อยแล้ว คือมันไม่ไม่ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็
อืม อืม
ขอให้เข้าใจเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ เรื่องของมารยาท แล้วก็เรื่องของเรื่องของ กฎหมายระหว่างประเทศด้วยนะครับ ว่าการใช้เครื่องบินรบ เนี่ย ไปบอมประชาชนตัวเองเนี่ยไม่ถูกต้องแน่นอน
อืม
นะครับ ก็แม้กระทั่งดูท่านต้องศึกษาดูอย่างท่านฮุนเซนเนี่ย ท่านยังประท้วงยังคัดค้านพม่าไม่ใช่ขอร้องไม่อยากแอปพีลไปที่พม่าว่าอย่าประหารชีวิตคนที่เป็นนัก เอ่อเคลื่อนไหวนะ ที่ตัดสินใจแขวนคอเนี่ยอย่าทำนะขอเถอะ ขอเถอะเขายัง เขายังมีจิตเรื่องของมนุษยธรรมอะ
อืม
วันนี้เราไม่ใช่ว่าเฮ้ย เพื่อนกันมึงจะทำอะไรมึงทำไปเลย
อืม
ซึ่งมันอันนี้มันมันต้องมันต้องมีหลักเกณฑ์เพราะเราเป็นประเทศใหญ่ในภูมิภาคนี้นะ เราต้องทำตัวเป็นเป็นหลัก ยึดหลัก สหประชาชาติยึดหลักของกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ยึดหลักมารยาทของการเมืองระหว่างประเทศให้ถูกต้องเพราะเราเป็นพี่ใหญ่นะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นมหาอำนาจก็ตามแต่ว่าแถบเนี้ยเราดูแลช่วยเหลือเขา
อืม
นะครับเราเป็นเพื่อนกันแต่เราเป็นเพื่อนที่เป็นผู้ให้ มาตลอดแต่วันนี้เขาทำไม่ถูกต้องว่ากัน ต้องตีตูดกันบ้างนะอันนี้ก็อยากจะฝากว่าอันนี้ในฐานะที่อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศนะ
อืม